ง่วงแล้วหรอ ของหวานรอบนี้จะทำให้พวกเธอตื่นเลย เจ๋งอะเด้ ใหญ่สุดๆไปเลย มาจิบกันเลยเถอะ อยากกินจะแย่แล้ว พูดถึงเรื่องเซอร์ไพรส์ในน้ำ ฉันขอลองอะไรหน่อยนะ แค่ใช้ช้อนของฉัน ตอนนี้ฉันก็นั่งกินเม็ดเล็กๆนี้ได้อย่างเต็มที่แล้ว แต่ดูเหมือนในนี้จะมีเป็นล้านๆลูกเลย พร้อมไหม ว้าว ชีวิตบนเกาะห่างไกลเป็นแบบนี้เองเหรอ ของหวานถัดไปของเรามาหรือยัง เราจะทำอะไรกับจานว่างๆได้น่ะ มีใครรู้บ้างว่ายังไงต่อ บางที challenge คงจบแล้วแหละ โอ้ลิซซี่ ฮะ สนุกกับของหวานเล็กๆน้อยๆนี่นะ เวอ ขนมจ้องเราตอบด้วย ฮู้แต่ไม่ใช่ลูกตาของจริง เธอนึกภาพออกไหม ที่จริงกลิ่นก็หอมดีเลยนะ ฉันอยากมีตาสีน้ำเงินมาตลอดเลย น่าสนใจดีนี่นา โว้ว โชคดีนะที่เธอชอบสีน้ำเงิน เออ ผมของเธอน่ะลิซซี่ เป็นแบบนี้ได้ไงเนี่ย สงสัยจังว่าฉันจะเป็นแบบนั้นด้วยไหม แต่ของหวานเต็มปากไปหมดเลยจริงไหม นี่มันอะไรกันเนี่ย เราคงไม่ต้องกินใช่ไหม ของแบบนี้ส่วนมากต้องอยู่ในห้องน้ำนะ ทิชชู่ทั้งม้วนยาวขนาดนี้เลยจริงดิ เราต้องได้รางวัลในที่สุดสิน่า โอ้ มีชักโครกจิ๋วอยู่ มีขนมอยู่ข้างในหรอ ดูไม่น่ากินเลยว่าไหม อืม และตอนนี้เราจะลองจุ่มแล้ว คิดว่าจะหวานหรือเปรี้ยว แน่นอนว่าเปรี้ยว คิดดูอีกที แสงสร้างมูดนี่มันอะไรกัน มาดูกัน ขนมหล่นลงมาจากข้างบนหรอ ฉันเปล่งแสงได้เหมือนนางเงือกหรืออะไรสักอย่างเลย ไม่เคยคิดมาก่อนว่าฉันจะชอบขนมในชักโครก แต่ที่จริงก็อยากให้เข้ากับผมของฉันมากกว่านะ ฉันชอบสีเขียวมากกว่า เปิดกันเลยดีไหม หูดูแพงเนาะ ขนาดฉันใส่ได้หรือเปล่าเนี่ย ฉันว่าก็ดูเท่ดีนะ ดูทนทานไม่กองแกง ไหนดูซิ อุ๊ย แปลกตาไปหมดเลย หรือว่ามัน หืม เห็นอีกแล้ว นี่ของจริงหรือเปล่าเนี่ย ฉันไม่อยากเชื่อสายตาเลย โอ้ กลับมานะเบอร์เกอร์ยักษ์ หวังว่าข้างในจะราดซอสมาเยอะๆนะ หอมหอม น่ากิน มาหม่ำกันเถอะ เออ เราจะกัดยังไงอะ ถ้าลองเปลี่ยนมุมดูล่ะ อ้าว อย่าเนียนสิเธอ เอามาให้ฉัน อ้า เบอร์เกอร์ไปไหนแล้ววะ อยู่บนผมฉันเนี่ยไง เราจะกินไงอะ ถ้าฉันถอดแว่นล่ะ อ้าว ไม่ใช่ของจริงซะหน่อย โอเค อย่าหวัง รอบนี้ฉันก่อนนะ แตงโมเบอเร่อเลยนั่น แต่ไม่มีมีดนี่นา เอ้า เราจะกินยังไงล่ะทีนี้ เดี๋ยวไม่ต้องงอมีดหรอก ฉันอัดอั้นตันใจอยู่พอดี ได้เวลาระเบิดอารมณ์ลงเจ้าแตงโม โอ๊ยตาย ชุ เสร็จแล้วเหรอ มันอะไรกันเนี่ย ข้างในสีดำด้วย สีโปรดของฉันเลย ได้เวลาหั่น ฮ่าฮ่าเป็นซีกแตงโมเลย รับรองต้องอร่อย กินละนะ อืม เปิดของฉันดีกว่า อ้าทำไมได้หัวกะโหลกกันล่ะ ไม่ใช่ของจริงใช่ไหม แหมเนียนอีกละ ของฉันย่ะ มานี่มา ไม่ต้องกลัวหัวกะโหลกนะ หืม อ้าว อร่อยนะว่าไป งอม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  อ้าฉันเป็นอะไรก็ไม่รู้ หืม เอมม่า รู้สึกจักกะจี้แปลกๆอ่ะ ไม่เอาแล้ว ฉันเริ่มก่อน ดูสิมีอะไร โอ้โห ได้สับปะรดสีทองล่ะ สวยจังเลย ท่าทางจะอร่อยด้วย ว้าว ทองจริงด้วยอะเธอ ใช่ไหมล่ะ งั้นก็ต้องคู่กับมีดทองใช่ไหมล่ะ อยากรู้แล้วเนี่ยว่าข้างในมีอะไร โอ้โห ดูสิ ไหนๆแล้วก็กินเลยแล้วกัน เหมือนวุ้นสีทองเลย อร่อยแน่ๆ อืม จริงด้วย อร่อยที่สุด โอ้ว้าว อิจฉาแล้วเนี่ย ไม่ไหวละ อ้าว ไงได้กะหล่ำม่วงแล้วเรา คือก็สวยอะนะ แต่ไม่อยากกินเลยอะ นึกว่าจะได้แตงโมม่วงหรืออะไรแบบนั้นน่ะ โอ้เห็นนี่ไหมเธอกะหล่ำฉันเรืองแสงอะ อะไรน่ะ แบบนี้สวยกว่าเยอะเลย ไหนดูซิข้างในมีอะไร เฮ้ทำอะไรนะเธอ ต้องมีสาเหตุสิทำไมถึงส่องสว่าง เจอแล้วอยู่ตรงกลางเลย มันดูเหมือนหินอ่อนสีม่วงแสนสวยเลย แบบที่กินได้ด้วยอะนะ แค่ challenge แรกก็ปังแล้วเนี่ย วูแขนเธอเป็นอะไรอะ ตายแล้วฉันกลายเป็นสีทอง ฉันเป็นสีทองเหมือนสับปะรดเลย ฉันจะเป็นแบบนี้ตลอดไปไหมเนี่ย เธอกลายเป็นรูปปั้นสีทองไปแล้ว แบบนี้ต้องขอยกไปแล้วล่ะครับ แต่แต่นั่นเพื่อนหนูนะ โอเคตาฉันนะ ฮะมันฝรั่งกรอบสีทองอยากได้แบบนี้นี่แหละ แวววาวอร่ามงามตาเหลือเกิน อืมกรอบเค็มมันชอบจัง โว้วเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ฮะมงกุฎเหรอ ฉันคิดว่ามันฝรั่งกรอบทำให้ฉันเป็นเจ้าหญิงล่ะฉันจะกินอีกดูสิว่าจะเกิดอะไรขึ้น ก็ยังอร่อยอยู่ โหไม่อยากเชื่อเลยเธอกินหมดเร็วขนาดนี้ ดูฉันสิเพชรพลอยเต็มไปหมด ฮะตายแล้วฟันเธอเป็นสีทองด้วยอะตลกจัง ท่าทางฉันจะได้มันฝรั่งกรอบสีม่วงนะ มันจะเปลี่ยนฉันบ้างไหมเนี่ย แต่ถึงไม่เปลี่ยนฉันก็จะกินนะนะ คงไม่ได้มงแฮเรา ไม่ต้องเอาเพชรพลอยก็ได้แค่มีขนมอร่อยก็พอหืมทำไมอร่อยขนาดนี้หยุดกินไม่ได้เลยช้าหน่อยไหมเธอ ฉันว่ามีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับเธอนะ นี่ฟังฉันนะ ว้าวขนตาฉันเบอเร่อเลย ตายแล้วลอยขึ้นฟ้าแล้ว ว้าวไปเบอร์นี้ได้ไงเนี่ย